วันนี้เราไปไหนกันนะพี่
นี่เราไปส่งเครื่องกันนะครับผมที่บางปะกงครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปติดตามว่าเราจะทำคลิปอะไรต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้
ลุย
นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ซิกมา พลาสติกแล้วครับที่โรงงานที่เราจะมาส่งเครื่องด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมดูเลยนะครับว่าในโรงงานมีอะไรกันบ้างครับ ถ้าเราจะเพิ่มปุ๊บเราก็มาเปิดดูตรงนี้ก่อนครับถ้าเราไม่เอาเราก็ปิด
นี่ก็จะเป็นการสอนใช้งานและการตั้งค่าหลังบ้าน train กันแบบ1 ต่อ 1ไปเลย สอนจบปุ๊บ ใช้งานเป็นปั๊บ ตบมือสิรออะไร
โอเคครับ วันนี้ก็ส่งเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยที่บริษัทซิกมาพลาสติก
เรียบร้อยวันนี้ก็ ส่งผ่านฉลุยรปภ.ชอบมากในการใช้งาน รวดเร็วทันใจเหลือเกินวันนี้นะครับ
สุดยอดครับ ร้อนแรง แดดนะ
<laughs>
โอเคครับ ไปไหนกันต่อครับพี่
ไปหาอะไรกินก่อนครับเดี๋ยวกลับออฟฟิศแล้วครับผม
อ่า มันต้องขับเคลื่อนด้วยของกินแบบนี้
<laughs> ครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปอีกที่แล้วกันเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะพาไปตามชมตามดูกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ
จัดไปครับ